โอเคครับก็ผมก็กลับมาแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่นแรงค์ 4-4 นะฮะตอนนี้ผมอยู่แรงค์แดงครับ ไปเล่นกันดีกว่า let's go ไปไปไป ไหวไหมเนี่ย ไม่ได้เล่นเลยเล่นแต่แรงค์นี่เล่นแรงค์ใหญ่ 4-4 ไม่ค่อยเล่น ลองดูลองดูเผื่อได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <laughs> เสียงพี่ปื้มอีกแล้ว มาแล้วมาแล้ว หัว หัวสอง ไปเนาะ
First blood.
ขอบคุณนะ
นี่ไม่โดน แหวงล่างอีกรออะไร อ่ะลงไป
Double kill.
สวย ตึงเพื่อนตึง
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย อะไรครับนั่น
ให้พี่แบ่ง
Wow.
ให้พี่แบกไหมคะแซง พี่ปื้มเสียงหล่อจัด สาม สอง
Yes!
Double kill.
สาม
Double kill.
โอ้ยโดดมาให้ยิงเฉยเลย
เยี่ยมเลย
ขอบคุณครับ เฮ้ย น้องหนึ่ง
Double kill.
สวย สวยเพื่อน เอาอ่ะ
First blood.
อุ้ย
Kill. Double kill.
หัวลั่นชนะ ยิงนี้ก็โดนเลย รออะไร
Wow.
MVP มามาเอาเกมขอเกมขอเกมแล้วกัน รอบแรกก็ไม่ค่อยตึงรอบสองก็จะตึง เฮ้ยโอ้โหเฮียลากไว้นั่นไง กูทำอย่างเงี้ย โทษเพื่อนโทษโทษโทษ
First blood.
เชยกูลากเนี่ยไปอย่างเงี้ยเอ้าแล้วทำไมเพื่อนออกอ่ะ ออกหรือเปล่า เกมแรกจะชนะขาดลอยใช่ไหมเกมสองก็จะแพ้เออเนี่ยแหละ
พบศัตรูแล้ว
ไม่ไหวนี่แหละ ก็
Kill.
ตายหมดโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่
กิวค้นหาและทำลายเลย
นี่มามามา ติดอะไรล่ะเฮ้ย อุ้ยอยู่ข้างบนหมดเลยเฮียไม่มีปืนใคร
ช่วยด้วย
ร่วง
ศัตรูแล้ว
Double kill.
มาดิ เอามาดิครับ
Wow.
เฮ้ยเอ้าชี้หายละ ร่วง ร่วง มีแต่เพื่อนตอนนี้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  มันมีสองตัวไง
Double kill.
เดี๋ยว ชนะ สวย สอง
Double kill.
ชนะอีกแล้ว เดี๋ยว เกมอีกแล้วอ่ะ โอเค ปิดเกมได้แบบสองเกมติดเลยโอเคชนะแบบสวยงาม โอเคครับก็คลิปก็จบแล้วนะฮะขอบคุณที่เข้ามาดูนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมต้องไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายบ๊ายบายครับไว้เจอกันหน้าไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเจอกันครับ